สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำเรื่องการอบรม หลักสูตรการใช้งาน Altium Designer นะครับ เป็นหลักสูตรการออกแบบ PCB เบื้องต้น วันนี้เราจะมาพูดเรื่อง การออกแบบโดยวิธี training ออนไลน์นะครับ เป็นที่ทราบดีว่าเนื่องในสถานการณ์โควิดปัจจุบันเนี่ยทำให้การนัดมาอบรมในห้องอบรมเนี่ยจะมีความเสี่ยงสูงมาก เพราะว่าเรา อยู่กันทั้งวันแล้วก็เป็นเวลา 2 วัน เพราะฉะนั้นมันก็มีโอกาสที่จะแพร่เชื้อหรือรับเชื้อนะครับ ก็ จำเป็นที่ต้องปรับเปลี่ยนโดยขอเปลี่ยนเป็นออนไลน์ นะครับ ก็วิธีการออนไลน์ก็ทำให้แต่ละคนเนี่ย เข้าเรียนโดยนั่งอยู่ที่บ้าน หรือว่าที่สำนักงานนะครับ แล้วก็วันเวลาที่จะอบรมเนี่ยก็กำหนดเบื้องต้นคือวันที่ 6 วันพฤหัสกับวันศุกร์นะครับ 6 7 พฤษภาคม นะฮะช่วง 9 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็นนะครับ กลุ่มที่เข้าอบรมก็จะเป็นลูกค้าของทาง AltiumThai ทั้งหมดนะครับ ที่ซื้อซอฟต์แวร์ไป ใช้งานในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ เนื่องจากเป็นการ training แบบออนไลน์ นะครับ ดังนั้นทุกคนต้องเตรียมตัวนิดนึงนะครับว่าต้องเตรียมตัวอะไรบ้างนะครับ เรื่องแรกที่ต้องเตรียมเลยก็คือคอมพิวเตอร์สำหรับเรียน นะครับ ก็คือ คอมพิวเตอร์ที่เราใช้งานนั่นแหละ ที่เราติดตั้งตัว Altium Designer ไว้นั่นแหละ นะครับ ก็อาจจะเป็น คอมพิวเตอร์ที่อยู่ที่ออฟฟิศก็ได้ มี license ติดตั้งเรียบร้อย run Altium Designer ได้เรียบร้อยนะครับ อันที่2ที่ต้องมีก็คือ อุปกรณ์สำหรับฟังบรรยายจากวิทยากร นะครับ ก็อาจจะเป็นโทรศัพท์มือถือ เป็นแท็บเล็ต เป็น PC หรือเป็นโน้ตบุ๊กก็ได้ครับ ผมแนะนำว่าเราไม่ควรใช้เครื่องเดียวกับเครื่องที่เรียนนะครับ เพราะว่า ระหว่างที่เราเรียนหรือระหว่างที่ training ไปเนี่ย มันจำเป็นต้องใช้ พื้นที่จอภาพทั้งหมด ในการเรียนรู้ตัวซอฟต์แวร์ Altium นะครับ มันจะไม่สะดวก ดังนั้นเนี่ยควรจะมีเครื่องแยกต่างหาก นะฮะสำหรับฟังอาจารย์บรรยาย 1 เครื่อง แล้วก็มีคอมพิวเตอร์สำหรับเรียน 1 เครื่องนะครับ นะส่วนเอกสารประกอบการอบรมเนี่ยจะใช้วิธีเปิดบนจอภาพก็ได้ นะครับเดี๋ยวผมแชร์ออนไลน์ไปให้ หรือว่าจะพิมพ์ออกมาเป็นกระดาษก็ได้นะครับ เอกสารเหล่านี้ก็เป็นเอกสารที่ capture มาจาก PowerPoint นะครับ ก็จะเป็นเอกสารเดียวกับที่วิทยากรใช้เปิด บรรยายในแต่ละหัวข้อไปนะครับ นะ แล้วก็สิ่งที่ต้องเตรียมอีกอย่างก็คือ เนื่องจากเป็นการเรียนออนไลน์ เพราะฉะนั้น ท่านที่เข้าอบรมต้องเตรียมเวลานะครับ เพราะว่าระหว่างเรียนเนี่ยไม่ควรมีใครมารบกวนนะครับ วิธีการบรรยายออนไลน์เนี่ยวิทยากรจะใช้ซอฟต์แวร์ที่เรียกว่า Google Meet นะครับ ก็ให้ผู้เข้าอบรมเนี่ย เรียกผ่านทาง Google Meet ซึ่งมันสามารถใช้งานได้หลายช่องทางดังนี้นะครับ ถ้าใช้งานบน Windows นะฮะบน Linux หรือว่าบน Mac เนี่ย ก็ให้ใช้งานผ่าน เบราว์เซอร์นะครับ แล้วก็เข้าที่ URL ตามนี้ นะครับ หรือว่าถ้าเกิดใช้แท็บเล็ตเป็น Android iOS iPad iPhone นะครับ จำเป็นต้องติดตั้งแอป นะฮะเมื่อติดตั้งแอปตัว Google Meet เสร็จแล้วเนี่ย ก็ให้เข้าจอยหรือว่าเข้าร่วมประชุมโดยกดรหัส นะครับ ตามนี้ เมื่อกดรหัสผ่านเรียบร้อยเนี่ย ตัวซอฟต์แวร์ก็จะพาเราไปที่หน้าของวิทยากรก็คือเราจะเห็น สิ่งที่วิทยากรบรรยาย หรือว่าแสดงบนจอภาพ นะครับ ประมาณนี้
เริ่มต้นเราจะใช้ Google Meet นะครับ วิธีการก็คือกรณีนี้คือผมใช้ iPad นะครับ ก็ติดตั้งแอป Google Meet เสร็จแล้วก็ เรียกมันขึ้นมานะครับ แล้วก็ติ๊กคำว่า Join with Code นะครับ แล้วก็พิมพ์รหัสโค้ดเข้าไป นะโค้ดที่ให้ไปก็คือครับแล้วก็ Enter ไป <coughs> แล้วก็คลิกคำว่า Join นะครับ ถ้าไม่ต้องการให้แสดง <coughs> วิดีโอก็ปิดวิดีโอเสียนะครับ แล้วก็ถ้าต้องการแสดงจอภาพขนาดใหญ่ก็กดเปิดอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ท่านก็ <coughs> จะเห็นจอภาพที่วิทยากร นำเสนอนะครับ ก็บนเครื่องของวิทยากร ฉายภาพอะไรอยู่นะฮะท่านก็จะเห็นภาพตามนั้นทันทีนะครับ ลักษณะนี้ นะครับ ดูก็คือใช้ iPad iPhone หรือว่า PC อีกเครื่องหนึ่งก็ได้นะครับสำหรับ ดูไลฟ์จากทางวิทยากร นะครับ ส่วนเครื่องทางขวามือก็เป็นเครื่องที่ เอาไว้ ทดลองเรียนรู้นะครับ ติดตั้ง Altium ติดตั้งอะไรให้เรียบร้อย นะครับ ส่วนตัวโปรแกรมตัวอย่างเนี่ย จะ <coughs> ให้ดาวน์โหลดผ่านทางเว็บไซต์นะครับ เดี๋ยวจะส่งลิงก์ให้ทางแชทนะครับ ใน Google Meet มันสามารถมีแชท ได้นะฮะ
ในหลักสูตรการออกแบบ PCB เบื้องต้นเนี่ย วิทยากรจะใช้ซอฟต์แวร์ Altium Designer 21 นะครับ แล้วก็เราจะใช้เวลากัน 2 วัน 2 วันเต็มๆนะครับ ประมาณ 9 โมงเช้า ถึง 4 โมงเย็น ก็จะพยายามจำลองบรรยากาศให้เหมือนกับในห้องเรียนนะครับ เหมือนที่แต่ละครั้งที่มาอบรมนั่นแหละครับ ก็เนื้อหาของการออกแบบ PCB เบื้องต้นเนี่ยก็มีแนวคิดว่าจะให้ทุกคนเนี่ยได้ทดลองทำวงจรขึ้นมา 1 ชุดนะครับ ตั้งแต่ทำ schematic ทำ library นะครับจนกระทั่งถึงการ map footprint ไปจนกระทั่งถึง PCB ทำ routing ทำ placement ทำ routing นะครับ อาจจะมี 3D นิดหน่อยนะฮะ แล้วก็ในตอนสุดท้ายก็คือการสร้างพวก output ต่างๆ อย่างเช่นพวก Gerber file output รวมทั้ง report ต่างๆ นะครับ ก็จะทำให้ทุกคนได้เห็นคอนเซปต์ว่าตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ยในกระบวนการทำ PCB เนี่ยเราเริ่มต้นจาก schematic นะครับ มี schematic หลายหน้านะครับจนกระทั่งได้ตัวไฟล์ PCB ลักษณะหน้าตาแบบนี้ขึ้นมานะครับ ก็ภายใน 2 วันเนี่ยทุกคนก็จะได้เข้าใจกระบวนการเข้าใจคำสั่งพื้นฐานในการทำขั้นตอนประมาณนี้ ก็จุดประสงค์ของหลักสูตรนี้ก็คือเพื่อให้ทุกคนคุ้นเคยกับ workflow นะฮะในการดีไซน์ PCB แล้วก็หวังว่าเมื่อเข้าใจ workflow นี้แล้วเนี่ยก็จะกลับไปทำงานของตัวเองได้นะครับ โดยเปลี่ยนตัวตุ๊กตาไปเป็นงานที่เราทำงานจริงๆนะครับ ประมาณนี้